สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับตัวอย่างที่ 193 Gold Robot EA วันนี้เราจะอาศัย Indicator Williams Percent Range และ Pattern นะครับของแท่งเทียนนะครับ เพื่อจะหาจุดยืนยันสัญญาณว่าจะเข้า Buy หรือจะเข้า Sell นะครับ นอกจาก EA ที่มีกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพแล้วนะครับ เราก็จะมาดูนะครับการสร้างคอมเมนต์บนชาร์ตนะครับที่มีความซับซ้อนมากขึ้น ดูตัวอย่างนะครับในรูปนะครับ EA name นะครับโชว์มุมบนขวามือ แถวที่ 2 โชว์ balance แถวที่ 3 โชว์ equity แถวที่ 4 โชว์ count buy count sell นะครับเราจะโชว์ตัวแปร 2 ตัวในแถวเดียวกันทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ profit buy profit sell โชว์ยังไงในแถวเดียวกันนะครับ total close lot นะครับ order buy order sell ที่ปิดไปแล้วทั้งหมดเนี่ยมีขนาด lot size เท่าไหร่นะครับ โชว์ในแถวเดียวกันทำอย่างไร และเราจะแยกนะครับคอมเมนต์นะครับเป็น status comment นะครับว่าตอนนี้เราจะใช้ time filter mode ไหม ตัวอย่างนี้มีการใช้ time filter mode ด้วยนะ ถ้าเราไม่ใช้แสดงว่าเราให้ EA ทำงานตั้งแต่ตลาดเปิดยันตลาดปิดทุกวันถูกไหมครับ แต่ถ้าเราใช้เราควบคุมเวลาเปิดเวลาปิดได้ สถานะก็จะโชว์ เช่น ถ้าเราไม่ใช้ time filter mode time filter status ก็จะโชว์ always คือทำงานตั้งแต่ตลาดเปิดยันตลาดปิดเลย เป็นต้นนะครับ และผลการใช้งานก็ไม่ได้ธรรมดานะครับ ทดสอบในปี 2024 ถึง 2025 ในกรณีนี้ผมใช้ time filter ให้มันทำงานตอน 3 ทุ่มถึงตี 3นะครับของทุกวันนะครับ ผลลัพธ์ออกมาก็เอารอดนะครับ อยู่รอดได้ในตลาดนะครับ ดอดาวอยู่ที่ 32%เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะเขียน EA ตัวนี้กันอย่างไรนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับ เรามาดู constant และ variable ของ EA นะครับ constant มีอยู่ด้วยกัน 14 ตัวนะครับ EA name เก็บชื่อของ EA lot .01 คือขนาด lot size เริ่มต้น grid distance 100 pip ระยะ grid ที่เราใช้ในตัวอย่างนี้นะครับ close pip 100 pip ในกรณีแก้ไม้นะครับ เราจะกินกำไรแค่ 100 pip นะครับ trailing stop 100 pip เวลากินกำไรเพิ่มในโหมด follow trend เราจะใช้ระบบ trailing stop นะครับ สร้างนะครับระยะ stop loss อยู่ต่ำกว่านะครับ ราคาสูงสุดต่ำสุดเนี่ย 100 pip lot plus .01 เวลาแก้ไม้นะครับ ในกระบวนการแก้ไม้เนี่ยจะมีการเพิ่มขนาด lot size ประกอบไปด้วยนะครับ EMA 10 200 และ Indicator William Percent Range นะครับ เราจะมีจุด Oversold คือลบ80 จุด Overbought คือลบ20 Backtest Mode นะครับ ค่าเริ่มต้นเป็น false Time Filter Mode นะครับ สถานะเริ่มต้นคือ true คือใช้งานนะครับ ถ้าท่านไม่ต้องการจะใช้งานก็เปลี่ยนเป็น false นะครับ ต่อมาในตัว time filter เนี่ย เราจะมีเวลาเริ่มต้นกับเวลาสิ้นสุด ผมอ้างอิงเวลา server time นะครับ คือเราใช้งานกับ broker อะไรนะครับ เช่นผมใช้กับ broker GOFX ซึ่งมันจะเป็น UTC ใช่ไหมครับ UTC time UTC time ถ้าผมใส่ 14.00 นะครับ ก็คือบ่าย2ใช่ไหมครับ ถ้ามาเทียบกับเวลาบ้านเราอ่ะ คือ UTC บวก7ผู้เรียนก็บวกอีก 7 ชั่วโมงนะครับ มันก็คือเวลาเท่าไหร่ครับ2ทุ่มใช่ไหมครับ2ทุ่มหรือเปล่านะ15 16 17 18 19 20 21 3ทุ่มครับ โทษที3ทุ่มบวกไป 7 ชั่วโมงนะครับ end time นะครับ 20 นาฬิกา ก็บวกเข้าไปนะครับ อีก 7 ชั่วโมง ท่านจะได้เวลาในบ้านเรานะครับ ต่อมา cut loss ตัวนี้สำคัญนะครับ EA เวลาใช้งานจริงต้องมี cut loss นะครับ ตัวอย่างนี้ผมใช้ทุนเริ่มต้น 2,000 ผม cut loss ที่ 500 นะครับ cut loss ที่ 500 เหรียญนะครับ กดอัปเดตไปนะครับ ส่วน variable นะครับ มีอยู่ด้วยกัน 13 ตัว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะใช้ยังไงนะครับ เริ่มต้นนะครับ area ในการเปิดไม้แรก ตัวอย่างนี้เราจะมีการใช้ time filter mode พร้อมแสดงสถานะบนชาร์ต ตั้งค่าไม่ยากเลยครับนำบล็อก condition มานะครับ สร้างเป็น switch boolean ก่อนนะครับ time filter mode นะครับนำบล็อก condition ตั้งเงื่อนไขดังนี้ ฝั่งซ้าย value boolean รับ data มาจาก time filter mode ค่าเริ่มต้นเป็น true ใช่ไหมครับ true ก็คือ 1 ใช่ไหมครับ ผมตั้งเงื่อนไขเท่ากับ 1 แสดงว่าเงื่อนไขเป็นจริง พอเงื่อนไขเป็นจริง output สีส้มก็จะทำงาน output สีส้มทำงานเราดึงบล็อก time filter มาครับบล็อก time filter นะครับ เราอ้างอิง server time start time เห็นไหมครับ เราใส่ 1400 14:00 pattern จะเป็นแบบนี้นะครับ end time 22 อ่ะ20:00 คือ 20 นาฬิกานะครับ อ้างอิง server time นะครับ ให้มันทำงานวันละแค่นี้แหละนะครับ ในกรณีท่านใช้ time filter นะครับ ต่อมานะครับ เมื่อมันทำงานในช่วงเวลาที่ time filter ทำงาน เรานำ modify นะครับ variable มาเก็บสถานะครับ ในช่วงที่ time filter ทำงานเงื่อนไขเป็นจริงนะครับ ตัว time filter status ตัว variable ตัวนี้นะครับ ค่าเริ่มต้นไม่มีข้อความอะไรนะครับ data type เป็น text นะครับ เป็น string นะครับ เป็นข้อความ มันก็จะเก็บสถานะ on คือตอนนี้อยู่ในช่วงอะไรครับ 14:00 ถึง 20:00 สถานะเป็น on แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มันนอกเหนือเวลาทำการใช่ไหมครับ output สีเหลืองจะทำงาน สถานะเราจะให้มันเปลี่ยนเป็น off ตัวแปรเดิมนะครับ time filter status เนี่ยจากเก็บสถานะ on ต่อมาก็จะเก็บสถานะ off ในช่วงที่ไม่ได้ทำงาน เห็นไหมครับ อันนี้คือเทคนิคการเก็บสถานะนะครับ ต่อมานะครับ ถ้า time filter ทำงานนะครับ เอาเชื่อมต่อ output time filter เข้าสู่บล็อก no trade เพื่อจะพิจารณาการเปิดไม้แรก ย้อนกลับไปก่อนครับ ก่อนจะไป ในกรณีที่ time filter mode ท่านไม่ได้ใช้นะครับ เปลี่ยนจาก false เป็น true สถานะคืออะไรครับ time filter status ก็จะขึ้น always คือทำงานตลอดเลยใช่ไหมครับ และมันก็จะไม่ผ่าน มันก็จะต้องไม่ผ่านบล็อก time filter นะครับ วิ่งตรงไปยังบล็อก no trade เลย เห็นไหมครับ อันนี้คือเทคนิคการสร้าง time filter mode และการเก็บสถานะของ time filter mode ผู้เรียนสามารถเอาเทคนิคนี้นะครับ ไปประยุกต์ใช้กับตัวอย่างทุกตัวอย่างที่เราเรียนกันมาได้เลยนะครับ ต่อมาเรามาพิจารณาการเปิดไม้แรกบล็อก no trade นะครับ ถ้าไม่มีการเปิดไม้ buy หรือเปิดไม้ sell นะครับ ต่อมาเราเช็คเงื่อนไขฝั่ง buy ก่อนนะ ราคาปิด ID 1 candle close candle ID 1 อยู่สูงกว่า EMA 10 ไหม EMA 10 คือ EMA 200 ใช่ไหมครับ ถ้ามันอยู่เหนือ EMA 200 เงื่อนไขที่ 2 Indicator William Percent Range เนี่ยน้อยกว่านะครับ Oversold ไหม WPR Oversold ไหม ก็คือต่ำกว่าลบ80ไหม จังหวะที่มันต่ำกว่าลบ80 คืออะไรครับ มัน oversold นะครับ ขายมากเกินไปใช่ไหมครับ พอขายมากเกินไป เราจะซื้อตอนไหนล่ะ เราก็ต้องหาสัญญาณการกลับตัวนะครับ มีหลายรูปแบบเลย ตัวอย่างนี้เอามารูปแบบเดียวคือ pattern ที่เป็น doji pattern ที่เป็น doji นะครับ เราจะใช้ 3 บล็อกในการตรวจเช็ค บล็อกที่ 1 Bull Candle ID 1 ID 1 มีคุณลักษณะเป็นแท่งเทียนขาขึ้น ราคาเปิดอยู่ต่ำกว่าราคาปิด เงื่อนไขที่ 2 ของ doji คืออะไรครับ ไส้เทียนด้านล่าง Candle Bottom Wick Size ID 1 ต้องยาวกว่า Candle Upper Wick Size และมันจะเป็น doji ตัวอะไรครับ Candle Upper Wick Size ต้องใหญ่กว่า Body ด้วย คุณสมบัติของแท่งเทียน doji คืออะไรครับ Body ต้องเล็กที่สุดถูกไหมครับ นี่แหละครับเราใช้ 3 บล็อกเนี่ยในการเช็คนะครับ คุณสมบัติการเป็น doji ของแท่งเทียน ID 1 ถ้าเข้าเงื่อนไขดังต่อไปนี้ เปิดไม้แรกครับนำบล็อก buy now มาเปิดด้วยขนาดจุด01ล็อตนะครับ และเอา once per bar ไปใส่ก่อนเปิดด้วยนะครับ เพื่อป้องกันการออก 2 ไม้ในตำแหน่งเดียวกัน หลังจากเปิดไม้แรกแล้วนะครับ เอา modify variable เก็บขนาด lot size จุด01 ไว้ในตัวแปร lot bs ซึ่งตัวแปร lot bs เนี่ยจะเอาไปใช้ในกระบวนการแก้ไม้นะครับ เปิดเก็บขนาด lot size จุด01 ไว้ในตัวแปร lot bs และตอนนี้นะครับ เราก็จะให้โหมด follow trend โหมด reverse trend ทำงานพร้อมกัน โดยการเปลี่ยนสถานะนะครับ ค่าเริ่มต้นคือ 0 นะครับ เปลี่ยนเป็น 1 นะครับ พอเราเปลี่ยนเป็น 1 ปุ๊บ เดี๋ยวโหมด follow trend ทำงาน โหมด reverse trend ทำงานทันทีนะครับ เช่นเดียวกันกับฝั่ง sell นะครับ ราคาปิด ID 1 อยู่ต่ำกว่า EMA 10 EMA 200 ไหม ถ้าต่ำกว่านะครับ พิจารณาต่อมา Indicator Williams Percent Range เนี่ยมัน overbought ไหม overbought คือมันอยู่สูงกว่าลบ20ไหม ในระหว่างที่มัน overbought เนี่ยเราจะ sell ตอนไหน ตอนที่มันเกิด doji ฝั่ง sell ครับ doji ฝั่ง sell คือ ID 1 เป็นแท่งเทียนขาลง bear candle ราคาเปิดอยู่สูงกว่าราคาปิด เงื่อนไขที่ 2 ไส้เทียนด้านบนใหญ่กว่าไส้เทียนด้านล่าง เห็นไหมครับ ยาวกว่าไส้เทียนด้านล่าง และไส้เทียนด้านล่างที่มันสั้นที่สุดเนี่ย มันยังยาวกว่า body size เห็นไหมครับ อันนี้คือคุณสมบัติของ doji เห็นไหมครับ ถ้าเข้าเงื่อนไขตามนี้เปิดไม้ sell นะครับ ไม้แรกด้วยขนาดจุด01นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เปิดไม้ sell แล้วก็ไปเปิดโหมด follow trend โหมด reverse trend และก็ไปเก็บขนาด lot size นะครับจุด01ไว้ในตัวแปร lot bs หลักการเดียวกัน แต่มันจะเปิดทีละฝั่งนะครับ เพราะเรามีบล็อก no trade คุมอยู่ใช่ไหมครับ ต่อมาเรามาดูฉากทัศน์ที่เปิดไม้ buy ก่อนแล้วกัน หากเปิดไม้ buy ก่อน สมมุตินะครับ โหมด follow trend ถ้าเท่ากับ 1 โหมด follow trend ทำงาน โหมด reverse trend ถ้าเท่ากับ 1 โหมด reverse trend ทำงาน เห็นไหมครับ ในกรณีเปิดไม้ buy if trade buy ทำงานถูกไหมครับ if trade filter by type เลือก buy ต่อมามันจะเช็คทิศทางนะครับ ว่าราคาวิ่งขึ้นหรือวิ่งลง ถ้าโหมด follow trend คือต้องวิ่งขึ้นใช่ไหมครับ เปิดไม้ buy ราคาวิ่งขึ้นได้กำไรใช่ไหมครับ เช็คยังไงครับ num for is trade ส่งข้อมูลไม้ buy newest ล่าสุดเนี่ย1ข้อมูลนะครับ ส่งออกมาให้บล็อก condition รับไปเปรียบเทียบกับราคาปัจจุบัน ถ้าราคาปัจจุบันอยู่สูงกว่าราคาเปิดของไม้ buy ก่อนหน้า แสดงว่าทิศทางราคาวิ่งขึ้นนะครับ เงื่อนไขนี้เป็นจริงปุ๊บโหมด follow trend ทำงานต่อเลยนะครับ สร้างระยะ grid 100 pip สร้างไงครับ ใช้บล็อก formula สร้างตัวแปร grid distance คูณ 2 เพื่อจะเก็บขนาด 2 เท่าของระยะ grid ที่เราต้องการนะครับ ก็คือ grid distance คูณ 2 ได้ผลลัพธ์เก็บไว้ในตัวแปรนะครับ grid distance คูณ 2 และเอาไปใส่ในบล็อก no trade nearby ระยะ grid ฝั่ง buy บล็อก no trade nearby filter by type เลือก buy เห็นไหมครับ range of ใส่ grid distance คูณ 2 ลงไป แล้วก็รูปแบบเป็น around the price แค่นี้เราจะสร้างระยะ grid 100 pip ได้ละ แล้วก็เปิดไม้ buy นะครับ ทุกๆระยะ grid 100 pip ด้วยขนาด fix volume 0.01 นะครับ ต่อมานะครับ เมื่อเปิดไม้ในโหมด follow trend แล้วนะครับ โหมด reverse trend ก็ไม่ต้องใช้ถูกไหมโหมด reverse trend ไม่ใช้ทำไงครับ ก็ไปเปลี่ยนสถานะโหมด reverse trend ให้กลับเป็นค่าศูนย์มันก็จะไม่ทำงาน พอมันไม่ทำงาน อยากจะให้มันโชว์สถานะบนชาร์ตว่าตอนนี้โหมดไหนทำงานทำไงครับ เก็บตัวแปรนะครับ สร้างตัวแปรมาตัวหนึ่งชื่อ follow trend สถานะเริ่มต้นคือ on เห็นไหมครับ เปลี่ยนสถานะเริ่มต้นใน variable คือ off เห็นไหมครับ ผมก็เปลี่ยนเป็น on นะครับ แสดงว่าสถานะทำงานนั่นเองนะครับ ต่อมา มันจะเช็คผลกำไรและปิดออเดอร์ยังไงนะครับ เราจะใช้ trailing stop เมื่อโหมด follow trend ทำงานแสดงว่าจำนวนไม้มีกี่ไม้แล้วครับ 2 ไม้อย่างน้อยถูกไหมเช็ค trade เขาก็จะเช็คว่า ตอนนี้ไม้ buy ไม้ sell มีมากกว่าหรือเท่ากับ 2 ไม้ไหม ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ 2 ไม้ trailing stop ก็จะทำงานทันที โดยสร้างระยะ stop loss คือ 100 pip ตามระยะที่เรากำหนดใช่ไหมครับ และมันก็จะทำงานในโหมด follow trend ยิ่งเป็นเทรนใหญ่ๆ ยาวๆนะครับ ก็จะได้กินกำไรเยอะขึ้นนะครับ เช่นเดียวกันกับฝั่ง sell นะครับ ถ้าเปิดไม้ sell นะครับ แล้วทิศทางราคาวิ่งลง สร้างระยะ grid 100 pip เปิดไม้ sell นะครับ แล้วก็ไปปิดการทำงานของโหมด reverse trend นะครับ หลังจากเปิดไม้ sell ในโหมด follow trend การปิดออเดอร์จะขึ้นอยู่กับระบบ trailing stop เท่านั้น ในขณะเดียวกันนะครับ โหมด reverse trend คือโหมดแก้ไม้ ถ้าเปิดไม้ buy แล้วราคาวิ่งลงเห็นไหมครับ for each trade ส่งข้อมูลไม้ buy ล่าสุด 1 ข้อมูล condition ตรวจเช็คว่าตอนนี้ราคาปัจจุบันต่ำกว่าราคาเปิดไหม ถ้าราคาปัจจุบันต่ำกว่าราคาเปิดไม้ buy ก่อนหน้า แสดงว่าขาดทุนถูกไหมครับ เราก็จะสร้างระยะ grid 100 pip นะครับ ระยะ grid 100 pip นะครับ ใช้อะไรครับ formula กับ no trade nearby นะครับ เหมือนกันนะครับ แล้วก็เปิดไม้ buy เพิ่ม แต่ก่อนจะเปิดไม้ buy ในกระบวนการแก้ไม้ เราจะมีการเพิ่มขนาด lot size ครับนำบล็อก formula ปรับขนาด lot BS นะครับ ที่ก่อนหน้านี้เก็บมาจุด01ใช่ไหมครับ บวกเพิ่มไปอีกจุด01กลายเป็นจุด02เห็นไหมครับ และเราก็ไปเปิดไม้ buy เนี่ยนะครับด้วยขนาดจุด02ตามขนาดของ lot BS นั่นเอง เมื่อเปิดไม้ในโหมด reverse trend นะครับ โหมด follow trend ก็จะไม่ใช้ ก็เปลี่ยนโหมด follow trend นะครับจาก 1 ให้กลายเป็น 0 และสถานะบนชาร์ตก็ reverse trend จาก off เปลี่ยนเป็น on เห็นไหมครับ นี่เป็นวิธีการแสดงสถานะ trailing stop ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็ใช้บล็อก turn off block trailing stop หมายเลข 19 ก็ไป turn off block หมายเลข 19 ปิดการทำงานของบล็อก trailing stop นะครับ และในโหมด reverse trend เนี่ยครับจะปิดไม้ได้อย่างไรนะครับ เราจะปิดไม้โดยการเช็คผลกำไรครับว่าแก้ไม้สำเร็จไหมนะครับ ถ้าจำนวนไม้มากกว่าหรือเท่ากับ 2 ไม้นะครับ เราจะเช็คผลกำไรก่อนดูฝั่งซ้ายก่อนนะ ถ้าผลกำไรมากกว่า 100 pip ปิดออเดอร์ หรือขาดทุนมากกว่า 500 เหรียญนะครับ ปิดออเดอร์เห็นไหมครับ เราใช้ 2 เงื่อนไขในการปิดออเดอร์กระบวนการแก้ไม้นะครับ ปิดออเดอร์ใช้บล็อก close trade นะครับ ปิดทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell เลยนะครับ พอปิดออเดอร์นะครับ เสร็จปุ๊บจะต้องเริ่มต้นใหม่ใช่ไหมครับ ตัวแปรก็ต้องรีเซ็ตใหม่ และอย่าไปลืมไป turn on block นะครับ trailing stop หมายเลข 19 ด้วยนะครับ อันนี้คือเทคนิคฝั่งเวลาเราเปิดฝั่ง sell ไม้แรกใช่ไหมครับ โหมด reverse trend ก็ทำงาน if trade sell ทำงาน ราคาวิ่งขึ้นขาดทุนใช่ไหมครับ ระบบก็จะสร้างระยะ grid 100 pip เปิดไม้ sell เพิ่ม และก็จะมีการเพิ่มขนาดทุกครั้ง 1.01 นะครับ ตามสมการใน lot plus ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ขนาด lot size ในกระบวนการแก้ไม้เนี่ยเพิ่มขึ้น มันจะปิดไม้ได้ง่ายขึ้นนะครับ และปิดไม้ไปแล้วเนี่ยนะครับ เราจะมารีเซ็ตตัวแปรในหน้า on trade โดยการใช้บล็อก trade close ถ้ามีการปิด order buy หรือ order sell เกิดขึ้นใน EA ตัวนี้ เราก็จะรีเซ็ตตัวแปรนะครับ ใช้ modify variable รีเซ็ตตัวแปรนะครับ เขา B เขา S profit B profit S นะครับ ถ้ามันมีมากกว่า 5 ตัวแปรก็ใช้ 2 บล็อกนะครับ โหมด follow trend นะครับกลับเป็นค่าเริ่มต้น โหมด reverse trend กลับเป็นค่าเริ่มต้น follow trend reverse trend กลับเป็นค่าเริ่มต้นก็คือ off นี่ก็คือวิธีการใช้งานนะครับ ต่อมาสิ่งที่เราต้องการจะให้ผู้เรียนได้เรียนรู้มากขึ้น คือการแสดงคอมเมนต์บนชาร์ตที่มีการซับซ้อนนะครับ ที่มีความซับซ้อนมากขึ้นมาดูนะครับ มาดูการแสดงคอมเมนต์บนชาร์ตเริ่มต้นเนี่ยไอตัวคอมเมนต์จะมีประโยชน์ตอน backtest ไหมไม่มีนะครับ ถ้าตอน backtest คุณไม่สนใจคอมเมนต์อยู่แล้ว ถูกไหมครับ เราจะใช้บล็อก backtest mode เนี่ยมาควบคุมนะครับ สร้างเงื่อนไขฝั่งซ้าย value boolean รับ data จาก backtest mode ค่าเริ่มต้นคือ false false คือ 0 ใช่ไหมครับ แต่เราตั้งเงื่อนไขเท่ากับ 0 เงื่อนไขเป็นจริง ในสภาวะปกติ backtest mode เงื่อนไขเป็นจริง มันก็จะทำงานครับทำงานคืออะไรครับ bucket of trade นะครับตะกร้า ID สีเขียว เก็บข้อมูลไม้ buy bucket of trade ตะกร้า ID สีแดง เก็บข้อมูลไม้ sell bucket of close trade นะครับตะกร้า ID สีส้ม เก็บข้อมูลของไม้ buy ที่ปิดออเดอร์ไปแล้ว bucket of close trade ตะกร้า ID สีเหลือง เก็บข้อมูลไม้ sell ที่ปิดออเดอร์ไปแล้ว แล้วเราก็เอา modify variable ไปเชื่อมต่อ เพื่อจะดึงข้อมูล เช่น ดึงจากตะกร้า ID สีเขียวนะครับจำนวนไม้เห็นไหมครับเขาจำนวนไม้ buy เก็บไว้ในตัวแปรเขา B กำไรจากการเปิดไม้ buy เก็บไว้ในตัวแปร profit B นะครับจำนวนไม้ sell เก็บไว้ในตัวแปรเขา S กำไรจากการเปิดไม้ sell ที่เปิดอยู่ณขณะนั้น เก็บไว้ในตัวแปร profit S นะครับ และแน่นอนครับ ปิดออเดอร์ไปแล้วเท่าไหร่นะครับ ฝั่ง buy นะครับ เอาขนาด lot size รวมกันเลยนะครับ ปิดออเดอร์ไปแล้วกี่ล็อตเนี่ยนะครับ ดึงจากตะกร้า ID สีส้มนะครับ เก็บไว้ในตัวแปร total close lot ฝั่ง sell ก็เหมือนกันนะครับ อยากรู้ว่าตอนนี้ปิดออเดอร์ฝั่ง sell ไปแล้วกี่ล็อต ก็ดึงข้อมูลจากตะกร้า ID สีเหลือง เก็บไว้ในตัวแปร total close lot ฝั่ง sell เห็นไหมครับ ง่ายๆเลย แล้วเรามาแสดงคอมเมนต์นะ คอมเมนต์ 1 ก็คือจะโชว์ด้านบนมุมบนขวามือนะครับ ก็จะโชว์อะไรครับ โชว์ EA name แถวที่ 1 นะครับ เป็น title นะ ต่อมาโชว์ balance นะครับ โดยการดึงจากข้อมูล account balance โชว์ equity นะครับ โดยการดึงจากข้อมูล account equity นะครับ โชว์ count buy sell อ่ะ ดูตัวนี้นะครับ เราจะดึงตัวแปร 2 ตัวมาโชว์ในบรรทัดเดียวกันทำไงครับ เราจะใช้คำสั่ง double to string นะครับ เห็นไหมครับ double to string วงเล็บ ใช้ตัวแปร count b ก็คือเปลี่ยนตัวแปรเขาปีที่เป็นตัวเลขเนี่ยนะครับ ให้กลายเป็นตัวอักษร และตัวอักษรเนี่ยเวลาเราจะบวกกันในทางโปรแกรมนี้ก็คืออะไรครับ ตัวอักษร string เนี่ยก็บวก string ได้ถูกไหมข้อความบวกข้อความได้ ก็บวกข้อความจะอยู่ภายใต้เครื่องหมายคำพูดนะครับ ตามด้วย slash ใช่ไหมครับ บวกด้วย count to string นะครับ count s เห็นไหมครับ เราเอาตัวแปร count b กับ count s เนี่ยมาอยู่ในแถวเดียวกัน เทคนิคทำใช้ double to string ผู้เรียนลองเอาไปใช้ดูนะครับ ส่วนคอมมา0คือเอาทศนิยม0ตำแหน่ง นะครับ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับ profit by sale แถวเดียวกันเหมือนกัน แต่ตัว profit ผมต้องการ 2 ตำแหน่งก็ใส่คอมมา2นะครับ เวลาเลือกใช้ text code input นะครับ ก็ใช้คำสั่ง double to string เช่นเดียวกันนะครับ จะเอาไปเลยครับ total close lot by sale ก็เหมือนกันครับ double to string ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ต่อมาคอมเมนต์2เนี่ย ผมอยากจะให้มันอยู่ห่างจากคอมเมนต์1นิดนึงนะครับ โดยที่แกน x เท่ากันครับ แต่แกน y เลื่อนลงมาอยู่ที่ตำแหน่ง 200 นะครับ show mode follow trend สถานะเป็น off หรือ on mode reverse trend สถานะเป็น off หรือ on time filter status ว่าตอนนี้ทำงานเป็น off เป็น on หรือไม่ทำงานเป็น off หรือเปิดตลอดเลยเป็น always นะครับ มันก็จะสามารถโชว์ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู การทำงานของมันดูนิดหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาดูการ backtest เลยนะครับ ตัวอย่างที่ 193 time frame 1 นาทีในปี 2025 นะครับ ในตัว expert property นะครับ ผมจะเลือก time filter mode เป็น false false คืออะไรครับ ก็คือจะทำงานทั้งวันเลยนะครับ ก็คือตั้งแต่ตลาดเปิดยันตลาดปิดใช่ไหมครับอ่ะลองดูนะครับว่าสถานะมันจะโชว์แบบไหนนะครับ ตอนนี้ อยู่ในกระบวนการ backtest นะครับ ผู้เรียนจะเห็นไหมครับ ตอนนี้ผมเลือก time filter mode เป็น false ถูกไหมครับ มันก็จะขึ้น show always เห็นไหมครับ แล้วตอนนี้การเปิดไม้นะครับ อยู่ในโหมด follow trend หรือ reverse trend นะครับ ตอนเปิดไม้ผู้เรียนก็ดูได้นะครับ จากสถานะ off หรือ on และส่วนตัวเลขเห็นไหมครับ total close lot ทศนิยม 2 ตำแหน่ง เห็นไหมครับ สวยไหมครับ เห็นไหมครับ profit by sale ทศนิยม 2 ตำแหน่ง count buy count sell ทศนิยม 0 ตำแหน่ง นะครับ โดยการใช้คำสั่ง double to string ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูผลการทดสอบ 2 ปีนะครับ 2024-2025 กันนะครับ มาดูผลการทดสอบในปี 2025 ก่อนนะครับ ในปี 2025 เนี่ย time filter mode นะครับ ผมเลือกเป็น false ก็คืออะไรครับ ให้มันทำงานตลอดเลยนะครับ ตั้งแต่ตลาดเปิดยันตลาดปิด อยู่รอดไหมครับ อยู่รอดนะครับกำไรก็ เกือบ 80% เลยนะครับ 80%เลยนะครับ แต่มีการ cut loss บ่อยไหม บ่อยนะครับ 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง 4 ครั้ง 5 ครั้ง 6 ครั้ง 7 ครั้ง 8 ครั้ง ในปี 2025 เกิด cut loss 8 ครั้ง cut loss คือ 500 เหรียญนะ ถ้าเราไม่ทำ cut loss โอกาสพอร์ตแตกมีไหมครับ มีนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ต้องการจะให้ผู้เรียนได้เห็นว่า ระบบ cut loss มีความสำคัญนะครับ ส่วนอยากจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่านี้ ผู้เรียนลองไปปรับจูนพารามิเตอร์ดู เรามาดูตอนที่เราใช้อะไรครับ time filter mode เป็น true บ้าง ดูประสิทธิภาพนะครับ ถ้าเราเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการเทรด ประสิทธิภาพจะดีขึ้นไหม นี่คือผลการทดสอบในปี 2024 ถึง 2025 เจอ cut loss กี่ครั้งครับ 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง 4 ครั้ง 2 ปีเจอ 4 ครั้ง แต่เมื่อกี้ปีเดียวเจอ 8 ครั้ง ถูกไหมครับ ต่างกันเยอะเลยนะครับ อันนี้คือข้อดีของการอะไรครับ ควบคุมเวลาการทำงานเห็นไหมครับ Time Filter Mode เลือกเป็น True นะครับ ผู้เรียนนะครับ ได้รับ EA ไปแล้วลองนำไปศึกษาพัฒนาดูนะครับ มีคำถามสงสัยจุดไหนก็ส่งคำถามมาสอบถามผมได้นะครับ ผมพยายามไล่ตอบทุกคำถาม และใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับ กลุ่มเรียนรู้ของเราเนี่ยนะครับ รายละเอียดการสมัครอยู่ใต้คลิปนะครับ สมัครสมาชิกเสร็จแล้วทักหาผมที่ Line Official Account สมาชิกนะครับจะได้รับ EA ประกอบการเรียนการสอนฟรีนะครับ ทุกตัวอย่างเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามและแชร์ความรู้ดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆด้วย พบกันใหม่ในตัวอย่างต่อไป สวัสดีครับ